ไปโอดิโอคือแอคปั่นทุกคนดูสิเหลืองหมด แอคปั่นจ้ากินข้าวกันน้องไปถ่ายวันนี้ไปถ่ายปฏิทินกันเนาะเอ๊ะทำไมวงไปด้วยไม่เข้าใจเหมือนกัน ใดๆเขาก็ ไปกินข้าวด้วยกันธนดลด้วยกับทีมของน้องนุกเห็นไหมข้างหลังแวบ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 เห็นไหมทุกคน แวบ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 นั่งกินข้าวด้วยกันจ้านี่ไงนั่นไงนั่นไงใครอะ ใครอะ ขาวดำเล่นโทรศัพท์กันหรือเปล่า น่ารักน่ารักเนอะ คือแบบ อีกคนนึงอะ ลงคลิปกับนุกไปโอดิโอลงคลิปกับนุกใส่เพลงฮิวใจค่ะปล่อยให้ฉันฮิวใจของเธอได้ไหมอุ้ย จะไปฮิวใจเขาแล้วล่าสุดเนี่ย อึ่งเผาคืออะไรสุดทุกคน สู หมายความว่าอะไรบุ๋มไม่รู้อะคืออะไร ว่าธนดลเหรอเป็นอึ่ง รู้เปล่าใช่ไหมอะ เอาแล้ว อีสานแปลอีสานไม่รู้เรื่องจ้า ไม่รู้จริงๆนะอันนี้หมายความว่าไงอะ น่ารักดูสิขิง ส่วนธนดลนะก็ลงแบบ ดูสิอึ่งเผาของปาย ส่วนธนดลค่ะใส่แบบแผ่นเสียงดีมากทุกคนเป็นกำลังใจให้ อีลา มาไกลมาก ประมาณว่าภูมิใจกับไปโอดิโอแล้ว มาไกลกันมากอะทั้งสองคนคือ เขาฮิวใจกันและกันนะทุกคนเขาให้กำลังใจกันและกัน คือแบบวันนี้อะไรก่อนหวานเกินไปพ่อ คือแค่นี้ก็ happy ค่ะ ship คู่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยไม่ต้องมาแสดงวงแสดงหวานให้ดูไล่จีบกัน ไม่ต้องแค่ จับมือไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันแค่นี้ happy ค่ะ มีความสุขเฉยเอาเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ คนหนึ่งจะฮิวใจอีกคนหนึ่งเป็นกำลังใจ ภูมิใจในตัวเขากลืนได้กลืน น่ารัก อีหล่าของธนดลเนาะ ก็เกินไปอยู่ เกินปุยมุยอ่ะ ให้กำลังใจกันและกันน้องสองคนวันนี้คือแบบว่าต่างคนต่างภูมิใจกันน่ะแล้วเขามาไกลมาก
ตัวไอ้
เปิดแล้ว
2 1 2 ช็อกโกแลตก็สิ
แม่ครับ
ไอ้ก็เดี๋ยวมาเห็นตัวกันเดียวอ่ะมันใจใกล้เสียว ใครตัว บอกว่าหัวใจไก่เลยผมมองไม่เห็นหรอก
ก็ไม่เอาหัวใจไก่
ขึ้นแม่ขึ้นไหมผมมีช็อกโกแลต ขึ้นขึ้น แม่นดอกมันสิกลมดีขึ้น
นุกปายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับแต่เพียงแค่เส้นทางของเราของนุกก็ไปเวละครของปายก็มาเล่นซีรีส์ ทุกคนก็ ไปทำในสิ่งที่เราชอบใช่ไปทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตของนุกปายเหมือนเดิม
แต่ว่าความสัมพันธ์ที่คือยังโอเคยังทำงานกันได้เหมือนเดิม
ก็เป็น เหมือนเดิมทุกอย่างครับเป็นคู่บุญผมเหมือนเดิม
เป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
ก็เป็นเพื่อนเป็นคู่บุญเป็นทุกอย่าง ก็เป็นเพื่อนเป็นคู่บุญเป็นทุกอย่าง ก็เป็นเพื่อนเป็นคู่บุญเป็นทุกอย่าง
แล้ว เขาบอกว่ามันเป็นเฟื่อน
กึ่งกลางครับ
ไม่ใช่อยู่กึ่งกลาง
กึ่งกลางครับอย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ยเป็นแฟนถ้าเลิกกันไม่สามารถที่จะคุยกันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่า คุณเลิกกับฉันฉันเกลียด
ฉันไม่เอาคุณละ
ใช่ครับ
แต่เป็นเพื่อนดี
แต่เป็นเพื่อนคือเป็นได้ทุกสถานะเลย
เป็นได้ทุกฐานะ
ใช่ครับไม่มีวันที่จะเลิกกัน อะไรเงี้ย
เห็นไหม ไอ้ที่ปรบมือนี่